ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มี องค์พ่อจตุคามรามเทพ มาให้ท่านผู้ชม ช่อง YouTube ได้ชมกันอีกนะครับ ความรามเทพรุ่นโคตรเศรษฐีนะครับ ออกที่ วัดมหาธาตุ นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ออกที่นครศรีธรรมราชนะครับ เป็น รุ่นโคตรเศรษฐี เมื่อสมัยก่อนก็ โด่งดัง มาเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ยังพอเล่นห้ากันอยู่นะครับ แต่ก็พอจับต้องได้ไม่แพงนะครับ เป็นรุ่นโคตรเศรษฐีนะครับ มาดูด้านล่างนะครับ เป็นเจดีย์ ผมก็บรรยายไม่ค่อยเก่ง ให้พระประบรรยาย ผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพื่อไปเห็นในได้เก็บเอาไว้ เพื่ออนาคตข้างหน้าไม่แน่นะครับ เพื่อจะอาจจะกลับมาดังคน นี่ครับ เยี่ยมมาแต่เดิมนะครับ นี่ครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้ผมช่องผมด้วยนะครับ และขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สุดท้ายก็ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ